สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เรามีสมาร์ทโฟนนะครับเร็วแรงเน้นเกมนะครับในงบไม่เกิน หมื่น บาทมาแนะนำกัน ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครมีคำถามมีข้อสงสัย สอบถามใต้คอมเมนต์เราตอบทุกคำถามแน่นอนครับ เราไปกันที่ตัวแรกเลยนะครับ เป็น Redmi Note แปด นะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่กับเรามานานนะครับผม <laughs> ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ชิปเซตเป็น Snapdragon หกหกห้า ถามว่ามันยังเร็วแรงเพียงพอไหมครับ ถือว่าเร็วแรงเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยทำงานหนักๆ อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ เล่นนานๆ พอเกิดความร้อนแล้วเนี่ย ก็จะมีทัชแบบเอ่ออาจจะเพี้ยนบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะมีแบบ frame rate ร่วงบ้างนะครับผมอ่าถ้าใครแบบรับได้ก็โอเค ก็แบบเป่าพัดลมถอดเคสระบายความร้อนไปเนาะ <laughs> มากับแรมสามกิก รอม สามสิบสองกิกนะครับผม กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน มีเลนส์ depth sensor นะครับทำหน้าชัดหลังเบลอ ตัวนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอได้สูงสุด โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ กล้องหน้านะครับให้มา สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม รองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band ด้วยนะครับ รองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็รองรับ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ มากับ Fast Charge สิบแปด วัตต์นะครับ ถือว่าเพียงพอแล้ว และตัวถัดมานะครับเป็น realme หก ไอ ราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นะครับ แกะกล่องมาเป็น Android สิบ ตั้งแต่แรกเลย ชิปเซตเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ ตัวนี้นะครับถือว่าเร็วแรงมากๆเลย แต่ข้อเสียของมันนิดนึงคือตัวนี้มันเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่เนาะ ก็บางเกมเนี่ยอาจจะยังไม่รองรับเปิด หกสิบ เฟรมนะครับผมก็ต้องรออัปเดต มากับแรมสามกิก รอม หกสิบสี่ กิกนะครับ กล้องหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ depth sensor นะครับ ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และมากับระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์ ถือว่าเพียงพอและคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับผม และตัวถัดมานะครับถือว่าคุ้มจัดจัด Redmi Note แปด Pro ราคาอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอรองรับ เอช ดี อาร์ ด้วย แกะกล่องมานะครับเป็น Android เก้า และก็สามารถอัปเดตเป็น Android สิบ ได้ด้วย ตัวนี้นะครับมากับชิปเซ็ต MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงแบบจัดๆแบบซื้อไปเนี่ยเล่นเกมหายห่วงนะครับผม แต่ว่า ถ้าเล่นเป็นหนักๆอัดจอปรับสุดเนี่ยก็จะมีความร้อนสูงเพิ่มขึ้นมานะครับผมมากับแรมหกกิก ROM หกสิบสี่กิกนะครับกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้าให้มา ยี่สิบ ล้านพิกเซล f เป็น สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi Dual Band นะครับ มี สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ให้มา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์มันก็ระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์นะครับ เร็วแรงจะจัด และตัวถัดมานะครับ ถือว่าคุ้มแบบคุ้มคุ้มคุ้มจัดจัดจัดเลยครับ เป็น Xiaomi Redmi Note เก้า เอส นะครับ เพิ่งเปิดตัวไป ราคาลดเหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แถม Mi Band สี่ ด้วย หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ มากับ Android สิบ ตั้งแต่แกะกล่อง ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ถือว่าเร็วแรง อัดหน้าจอไปเล่นเกมไปนะครับ สบายหายห่วง แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก นะครับ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล f เป็น หนึ่งจุดแปด มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor นะครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับ รองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ตัวนี้นะครับ ถือว่าแบตอึดกว่าตัวเก่าแบบเยอะมาก เพราะว่า Snapdragon เนี่ยประหยัดพลังงาน แบตเตอรี่นะครับให้มา ห้าพัน แถมมีระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์มาให้ด้วยนะครับ คุ้ม ซื้อ ซื้อครับผม และตัวนี้นะครับถือว่าลดราคามาได้แบบคุ้มค่าและน่าซื้อมากนะครับ เป็น Huawei Nova ห้า ที มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดสองหก นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus มากับ Android เก้า นะครับ ได้รับอัปเดตเป็น Android สิบ แน่นอน ชิปเซ็ตเป็น Kirin เก้าแปดศูนย์ เจ็ด นาโนเมตรนะครับ ถือว่า ตายทั้งแผ่นดินนะครับผมอ่าแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับผม กล้องหลังนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide สิบหก ล้านพิกเซล เลนส์ macro แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor นะครับ ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band แบตเตอรี่นะครับให้มา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์และมากับ Fast Charge ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ สามารถชาร์จเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน ยี่สิบสี่ นาทีนะครับผมว่าถือว่าไวจัดๆ และตัวถัดมานะครับเป็น Mi เก้า ที ราคาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มากับหน้าจอ AMOLED หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus รองรับหน้าจอ เอช ดี อาร์ เท็น มากับ Android เก้า นะครับ สามารถอัปเดตเป็น Android สิบ ได้ ชิปเซ็ตเร็วแรงอีกแล้วเป็น Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี แปด นาโนเมตรนะครับผม อัดหน้าจอเล่นเกมนะครับ ถือว่าลื่นไหลแทบจะทุกเกมเลยนะครับผมอ่าหายห่วง มากับแรมหกกิก รอมหกสิบสี่กิก กล้องหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล f เป็น หนึ่งจุดแปด แล้วก็มีเลนส์ telephoto แปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ ultra wide สิบสาม ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ กล้องหน้านะครับเป็นแบบ pop-up ยี่สิบ ล้านพิกเซล f สองจุดสอง นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับรองรับ Wi-Fi แบบ Dual Band สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม แบตเตอรี่ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์มากับระบบ Fast Charge สิบแปด วัตต์ และตัวถัดมานะครับเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้ realme หก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ตัวนี้นะครับมากับหน้าจอ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ลื่นไหล smooth ตา แกะกล่องมาเป็น Android สิบ นะครับ ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที นะครับ ถือว่าเร็วแรงนะครับ เหมือนกับ redmi note แปด Pro ถือว่าเร็วแรงหายห่วงแหละ แต่ตัวนี้เนี่ยจะได้จอแบบ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับผมมามากับกล้องหลักครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Depth Sensor นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดของตัวนี้เนี่ย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มากับระบบ fast charge สามสิบ วัตต์นะครับ สามารถชาร์จเต็มนะครับภายใน ห้าสิบห้า นาทีนะครับ ถือว่าเร็วแรงมากๆ และตัวถัดมานะครับเป็น Oppo เอ เก้าหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆสงสัย เฮ้ย ติดสมาร์ทโฟนเล่นเกมได้ยังไงครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น Helio พี เจ็ดสิบ ใช่ไหม ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่ามันเนี่ยไม่ได้เร็วแรง แต่พอแบบไป test ใช้งานจริงอะ กับเกม rov อ่ะมันปรับสุดได้ และก็ลื่นด้วย ผมก็ยังสงสัย เฮ้ยทำไมมันลื่นแบบ ไม่น่าเชื่อ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย มันยังไม่ได้ลื่นขนาดนี้เลย ก็ยังสงสัยอยู่ อาจจะเป็นที่ตัวเกมเนี่ยอัปเดตมาแบบให้มัน match กันเนาะ แต่สำหรับเกมอื่นเนี่ยก็ยังทั่วๆไปนะ ยังไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากเน้นรูปแบบดีไซน์สวยๆ มีกล้องสวยๆ แล้วก็เล่นเกมแบบแต่ rov เลยอ่ะ แล้วอัดหน้าจอถือว่าตัวนี้เนี่ยยังคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม อ่า มากับแรมแปดกิกนะครับ รอมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor นะครับ สอง ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับเป็น Wi-Fi แบบ Dual Band ด้วยอ่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่ สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์มากับระบบ fast charge ยี่สิบ วัตต์นะครับ สามารถชาร์จถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใน สามสิบ นาที ตัวนี้นะครับถือว่าลดราคามาได้คุ้มมากๆนะครับ เป็น realme หก Pro นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคาอยู่ที่ แปด พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท มากับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus หน้าจอนะครับ refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ลื่นไหล smooth ตานะครับ มากับ Android สิบ ตั้งแต่แกะกล่อง ชิปเซ็ตนะครับ เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ เร็วแรงหายห่วงอัดหน้าจอสบายๆนะครับ ไม่ต้องกังวล มากับแรม หก กิก รอม หกสิบสี่ กิก นะครับผม กล้องหลักนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มีเลนส์ telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide แปด ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ macro ตัวนี้ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดหนึ่ง แล้วก็มีเลนส์ ultra wide ที่อยู่ในกล้องหน้าด้วยนะครับ เอาไว้ถ่ายมุมกว้าง เอฟ สองจุดสอง แปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์มากับ fast charge สามสิบ วัตต์ สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา ห้าสิบเจ็ด นาทีนะครับผมอ่าใครที่เล็งๆไว้นะครับ จัดไปเลย และตัวสุดท้ายของเรานะครับ เป็น Lenovo แซด หก Pro ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากับหน้าจอ Super AMOLED หกจุดสามเก้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus หน้าจอรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น มากับ Android เก้าจุดศูนย์ นะครับ ชิปเซตเป็น Snapdragon แปดห้าห้า นะครับ เร็วแรงหายห่วงนะครับ ลื่นทุกเกมอัดหน้าจอสบายๆเลยนะครับผม ไม่ต้องกังวล มากับแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลักนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด มีเลนส์ telephoto แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ มีเลนส์ ultra wide สิบหก ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง แล้วก็มีเลนส์ ที โอ เอฟ ทรี ดี Camera นะครับ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้านะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์มากับระบบ fast charge สิบแปด วัตต์นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครมีคำถามมีข้อสงสัยนะครับ สอบถามใต้คอมเมนต์เราตอบทุกคำถามแน่นอนนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ